ตลาดร้อยปีบ้านใหม่ฉะเชิงเทรายังมีอะไรให้เราไปค้นหากันอีกเยอะนะ นอกจากผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร เครื่องมือหัตถกรรมรำวงมาตรฐาน และวิวที่สวยงามแล้ว เราจะพาไปกินขนมแปลก วันนี้พาทุกคนไปขนมเปี๊ยะสดตั้งอยู่ตรงข้างๆริมน้ำนะ เดินเข้าไปสุดตลาดเลย
Uh-oh.
อุ้ยมันฮอตเนาะนี่ไงเผือก พิณณี่พาชิมมีสมาชิกใหม่นะคะ ไม่ใช่พิณณี่คนเดียวเป็นไงเผือกใช่ไหม ใช่เผือกปะ
ไม่เป็นอย่างเนี้ย กล้วยมั้ง
หรอ กล้วยเหรอ พี่หน่องอร่อยมากไส้กล้วยเมื่อกี้เนาะ
นี่
เจอแล้ว
สับปะรดโอ้โห
ขนมเปี๊ยะอาแปะเมื่อกี้ขายริมน้ำนะจ๊ะ อืม อืมเปี๊ยะเราไส้สับปะรดอร่อย
Uh-oh.
อร่อยอ่ะ มันร้อนๆอุ่นๆเนาะ เปี๊ยะมัน feel เหมือนกับเนื้อโรตีที่ตลาดบ้านใหม่มาได้มาได้
เขาไม่ผัด